สาเหตุที่เราต้องส่งฮิวห้าครั้ง เนื่องจากในแต่ละครั้งที่เราส่งฮิว จะสั่นสะเทือนด้วยพลังแห่งแสงสว่างทางปัญญาและความรักของเรา ไปยังองค์ประกอบทั้งห้าส่วนของจิตวิญญาณนี้พร้อมๆกัน คือ หนึ่ง แอตมา เป็นจิตวิญญาณแห่งสติปัญญาและความรักที่ไม่มีเงื่อนไข สอง เมอร์คาบา จิตใต้สำนึกของเรา สาม Astral Body กายแสงของเรา สี่ Physical Body ร่างกายของเรา ห้า Universe จักรวาลกายภาพ ส่งให้ได้ทุกๆวัน จะส่งวันละกี่ครั้งก็ได้ แต่ให้ส่งให้ครบห้าครั้ง ถ้าส่งยาวต่อรอบที่สองก็ให้ครบสิบครั้ง จะส่งต่อยาวรอบที่สามก็ให้ครบสิบห้าครั้ง ประมาณนี้ แต่จะส่งยาวนานเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าขยันและสบายใจก็ส่งได้ตลอดทั้งวัน นั่ง นอน ยืน เดิน ก็ส่งได้หมด แต่ขอให้อยู่ในอารมณ์ที่เป็นบวก เมื่อเปล่งเสียงฮิวออกไปด้วยพลังที่เป็นบวก จะช่วยให้เราสามารถเข้าถึงสติปัญญาอันชาญฉลาด และความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ซึ่งเป็นความรักที่เป็นแก่นแท้ของจิตวิญญาณที่แท้จริง สามารถเชื่อมโยงกับทุกมิติในจักรวาล ผ่านสนามแม่เหล็กไฟฟ้าของดาวเคราะห์โลก เป็นการเชื่อมต่อถึงพลังจักรวาล ให้ไหลผ่านเราได้อย่างลื่นไหล ทำให้เรามีศักยภาพทางปัญญา มีความคิดสร้างสรรค์ และพลังงานที่ดีในตัวเรา ช่วยปรับระบบทุกส่วนร่างกายให้มีพลังงานมากขึ้น ฉลาด คล่องแคล่ว กระฉับกระเฉง เป็นตัวของตัวเอง มีแต่ความสุข สดชื่น โล่ง โปร่ง สบาย การส่งฮิว ให้เราจินตนาการในสิ่งที่เป็นบวก นึกถึงแต่สิ่งที่ตนเองรัก ครอบครัว คนรัก ต้นไม้ สัตว์เลี้ยง หรือพีระมิด สถานที่สวยงาม เป็นต้น มีบีอิงดูแลเรามากมายไม่ต้องกลัว ไม่กังวล ฟุ้งซ่าน ซาตานไม่มีแล้ว มีแต่ในอิมแพล้นท์ที่ฝังอยู่ในตัวเราเท่านั้นเอง ส่งฮิวเสร็จแล้ว บอกให้ being ให้ช่วยเอา อิมแพล้นท์ ที่อยู่ในตัวเราออกไปด้วย ในตอนเรานอนหลับและขอให้จำความฝันนั้นได้ชัดเจน เมื่อเรามีคำถามหรือความต้องการสิ่งใด ให้จินตนาการในสิ่งที่เราต้องการ ด้วยความเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้เราพบความสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้น กฎของจักรวาลมีความเป็นกลาง หรือที่เรียกว่า กฏแรงดึงดูดนั่นเอง
You.